สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสมพงษ์สตอรี่นะครับ วันนี้ช่องสมพงษ์สตอรี่ จะพาเพื่อนๆไปชมการวิเคราะห์การเปิดตัวของ Honda CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Minor Change ของปี สองพันสิบเก้า ย้อนกลับไปในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบ นะครับ Honda CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ได้ทำการเปิดตัวรุ่นใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่น และประเทศอินโดนีเซีย โดยเปิดตัวที่ประเทศอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
Inspired by the
สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม
C B R one thousand triple R.
ที่ ผ่านมา โดยใช้ชื่อรุ่นว่า New CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ เอส พี
It's time to feel the true power of ride.
ซึ่ง มี สองสีให้เลือกนะครับ สีแรกที่ใช้ในภาพยนตร์โฆษณานะครับก็คือสีดำแดง
Only on the powerful speed
ราคา เปิดตัวที่อินโดนีเซียอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ล้าน
Change your power fast,
เจ็ดแสน รูเปีย หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่
without a doubt.
หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาท ส่วนอีกหนึ่งสีนะครับเป็นสีไตรคัลเลอร์ ราคาที่อินโดนีเซียอยู่ที่
Choose the powerful sensation
เจ็ดสิบเจ็ด ล้านสามแสนรูเปีย
at your the power and technology inside
หรือคิดเป็นเงินไทย ประมาณ
made to take you
หนึ่งแสนหก หมื่นสี่พัน
and totally in control.
บาท
New C B R
ซึ่ง Honda CBR สองร้อยห้าสิบ
two fifty R S Control.
ดับเบิล อาร์ เอส พี จะมาขายควบคู่ไปกับรุ่น Standard และรุ่น เอ บี เอส ที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าผลิตมาทดแทนกันนะครับ เหตุผลที่ Honda ได้ทำการ Minor Change เร็วกว่าปกตินะครับ ก็เพราะว่ากระแสของ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ ซึ่งตอนนี้ร้อนแรงเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากเปิดตัว ที่ญี่ปุ่น
I like the aggressive styling.
อินโดนีเซีย และประเทศไทย
Yeah, I do like the, new colours this year.
Ninja ZX ยี่สิบห้า
The, the
อาร์
on the side, it looks looks really
ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะครับ
I think
และก็มียอดจอง
feels like.
ถล่มทลายนะครับ จึงเป็นสาเหตุให้ Honda ต้องรีบพัฒนารถจักรยานยนต์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ออกมาเป็นคู่แข่งและมาต่อกรกับ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ โดยในรายละเอียดของ Honda CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ SP นะครับ ดูจากภายนอกก็มีรูปร่างรูปทรงคล้ายๆกับรุ่น standard และรุ่น เอ บี เอส นะครับ ส่วนที่แตกต่างก็จะมีสีสันภายนอกนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มเติมออปชันขึ้นมาหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น Quick Shifter นะครับ Honda CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ แถม Quick Shifter มาให้นะครับ โดย Quick Shifter นะครับ จะสามารถปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็มีโหมดการขับอยู่ สาม ระดับนะครับ ก็คือ โหมดขึ้นลง โหมดตบเกียร์ลง โหมดตบเกียร์ขึ้นโดยไม่กำคลัตช์นะครับ และออปชันอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เสริมเข้ามาก็คือ Slipper Clutch นะครับ รุ่น SP นะครับ จะแถม Slipper Clutch มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ Honda ได้ปรับปรุงหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผิวกระบอกสูบ ท่อไอเสีย แล้วก็ช่องพอร์ต ไอ ดี ไอเสียนะครับ ขยายให้อากาศไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับ ทำให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นจากเดิม สามสิบแปด แรงม้า เป็น สี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที แรงบิดเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบสาม นิวตันเมตร เป็น ยี่สิบห้า นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที ในส่วนของน้ำหนักนะครับ ก็คือจะมีน้ำหนักเท่าเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม แล้วก็ถังน้ำมันก็เท่าเดิมนะครับ สิบสี่จุดห้า ลิตร ซึ่งจากการวิเคราะห์ราคานะครับ จะเห็นว่า ตัวท็อปนะครับก็คือสี
Inspired by
Tricolor
law.
ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยนะครับ
True power.
ส่วน Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ จะมีราคาอยู่ที่อินโดนีเซียประมาณ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
Only on the powerful
ซึ่งแพงกว่า
as you
CBR สองร้อยสิบ ดับเบิล อาร์ SP อยู่ที่ ประมาณ
change power fast
แปดหมื่น บาทนะครับ
without a
สรุปง่ายๆนะครับ CBR สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ SP นะครับ สองสูบเรียง สี่สิบเอ็ด แรงม้า จะมีราคาถูกกว่า Ninja ZX ยี่สิบห้า
Choose
อาร์
sensation.
สี่สูบเรียง
Will.
ห้าสิบ แรงม้าอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับ
Take you where you want to
ทีนี้นะครับเรามาวิเคราะห์ในประเทศไทยนะครับ
and C B R two fifty R R.
Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ ราคาที่ประเทศไทยอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบว่า ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ถ้านำเข้ามาขายที่ไทยราคาจะอยู่ที่เท่าใด ก็นำ แปดหมื่น บาทไปลบออกนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ Honda ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ปี สองพันยี่สิบ มียอดจองในญี่ปุ่นแล้วก็อินโดนีเซียเท่านั้นนะครับ ยังไม่เข้าขายที่ไทยนะครับ ส่วนที่ไทยเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งคาดว่าราคาที่ประเทศไทยนะครับ Honda ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ SP น่าจะมีราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่ง ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ SP แล้วก็ Ninja สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะครับ มีคันเร่งไฟฟ้าเหมือนกัน ที่เขาเรียกว่า Throttle by Wire นะครับ มี Slipper Clutch และมี Quick Shifter เหมือนกันนะครับ แต่ Quick Shifter ของ Honda จะมีโหมดให้ปรับเปลี่ยนได้ สาม โหมดนะครับ ก็คือโหมดใส่เกียร์ขึ้นลง โหมดขึ้นลงอย่างเดียว โหมดเกียร์ขึ้นอย่างเดียว แล้วก็โหมดเกียร์ลงอย่างเดียว ส่วนคาวาซากิจะมีให้โหมดเดียวนะครับ ก็คือโหมดขึ้นและโหมดลง แล้วก็คาวาซากิจะปิดโหมดการขับขี่ของ Quick Shifter ไม่ได้นะครับ แน่นอนครับ ความเร็วสูงสุด แล้วก็อัตราเร่ง ย่อมสู้ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ไม่ได้นะ ครับ
Triple R.
เพราะว่ามีแรงม้ามากกว่าถึง สี่ แรงม้านะครับ แล้วก็ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ มีรอบที่สูงกว่า ก็มาคอยดูกันนะครับว่า Honda ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบดับเบิล
Focus only on powerful speed.
อาร์ เอส พี จะเปิดตัวที่ไทยเมื่อไหร่ แล้ว ก็
To change your power fast,
จะมีราคาอยู่เท่าไหร่ แพงกว่าหรือถูกกว่ารุ่นเดิมนะครับ
without a doubt.
ซึ่งถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ รถสองสูบ อัตราเร่งดี ราคาย่อมเยา
To choose the powerful sensation
ก็แนะนำไปที่
at your will.
Honda ซี บี อาร์สองร้อยห้าสิบดับเบิล
Power and technology inside are ready to take you where you want.
อาร์ เอส พีนะครับ ส่วนถ้าใครชอบเสียงหวานของรถสี่สูบ และมีราคาไม่แพงมาก อัตราเร่งดี และขับขี่ก็จะมีคนมองมากมาย แล้วก็เท่ไปในตัวนะครับ ก็แนะนำ Ninja แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์การเปิดตัว New Honda ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ SP แล้วก็ข้อเปรียบเทียบกับ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม
Inspired by the powerful C B R one thousand triple R.
กดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะมาวิเคราะห์ ความเหมือนและความแตกต่าง ของ
It's time to feel.
ZX ยี่สิบห้า อาร์ แล้วก็ Ninja สี่ร้อย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
Focus only on the powerful speed as you ride. To change your power fast, without a doubt. To choose the powerful sensation at your will. The power and technology inside are made to take you where you want to be and totally control the road. New C B R two fifty R R S P. Total control.